อืมเฮ็ดจั่งใดกินเนาะเฮาเฮาก็บ่เคยคั่วบ่เคยเฮ็ดปลาบึกน่ะพี่น้อง มีอั่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังเด็ดๆคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าเอ็มก็บ่เคยกินบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเตรียมตัวสิเฮ็ดหยังเนี่ยอ้น
คั่วปลาครับ
ไปเบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง พี
ป๊า
่
ดโอ้โหยปลาหลายคัก
ปลาขาว
นี่นี่มีปลาหยังแหน่
บ่ได้มีแต่ปลาเพิ่นเอิ้นปลาขาวเดะเนาะแม่นบ่
ปลาขาวอีแป้งน่ะมั้งนี่
ปลาขาวอีแปงบ่ได้มีแต่ปลาขาวเด้พี่น้องเด้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นแต่หางนี่เดี๋ยวเบิ่งอันนี้
โอ้หางใหญ่โอ้โหป๊าด
พี่น้อง
หือ
ใช่ล่ะ
ใส่เบิ่งหันข้างๆมันเบิ่ง
เหี้ย
อืมปลาปลา
ปลาบึก
ปลาบึก
อีกเด้อนะนี่อันนี้ตัวน้อย
ปื๊ดปลาบึกสองตัวเลย
นี่
นั่นน่ะสิเฮ็ดอิหยังกินล่ะเนี่ยนั่นพี่น้อง
ก็สิได้หลายเมนูอยู่นี่ก็สิเอาไว้ลวกจิ้มไว้เฮ็ดแดดเดียวเอาไว้ต้มยำเนาะนี่เนี่ย
อืม
ตัวใหญ่
ปลาอันนี้มันอาเพิ่นซื้อไว้เนาะอยู่ทางบ้านหยังเกาะอ้นที่ไปเอาไหม
มันหนองแสงมันผือเนี่ยครับมัน
ปลาเซินเนาะ
บ้านเขื่อน
ปลาทางเซินทางเขื่อนเอ้าวันนี้ปลาขาวนี่เราก็สิได้คั่วตัดหัวออกบ่
คั่วตัดหัวเอาไว้เฮ็ด
เอาขี้ออกเฮ็ดเอาไว้ถ้าทอดจั่งซี้นะ
เอาขี้ออก ไว้ถ้าทอดกรอบละเพราะว่ามันหลายเกินเนี่ย
อันนี้คืออั่นที่อาเพิ่นถามมาเนาะเพิ่นซื้อนำอั่นแถวบ้านเนาะ
ชาวบ้านครับชาวบ้านเพิ่นก็
ราคาก็พอฟังอยู่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาตัวใหญ่คักเบิดนี่พอร้อยห้าสิบบ่ฮึ
เพิ่นว่าสองตัวเนี่ยร้อยหนึ่งพี่น้อง
ป๊าดตัวใหญ่คัก
นี่สองตัวนี่ร้อยเดียว
ถูกหรือแพงจ้าปลาบึกเนี่ยจักโลฮึว่าเราก็บ่ได้ชั่งเบิ่งเนาะ
บ่ได้สั่งเบิ่งแต่ว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่ล่ะบ่ได้สั่งคือกัน
ไปเอาแต่ชั่งมาชั่งเบิ่งกันนะอยากรู้คือกันล่ะ
เดี๋ยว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 ฝากพี่น้อง
อือ อือพี่น้องอือหน้าฝนจั่งซี้ก็ปลาหลายนะพี่น้องมาเบิ่งเอาแต่ชั่งมาชั่งเบิ่งก็คืออยากรู้ไงว่าหนักหลายปานใด
เอาตัวหน่อยกัน
เท่าใดนั่น
โลสาม
ปลาแต่ตัวน้อยก็โลสามขีดแล้วเอาตัวใหญ่บัดนี้
ตัวใหญ่สองโลห้าพี่น้อง
สองโลครึ่งพอดีเอาใส่กันเบิ่งสองตัวเด้อ
ครับ พี่แล้วสองตัว
สามโลเจ็ด ว้าสามโลเจ็ดขีดอืมสุดยอด
ร้อยเดียวพี่น้อง
ปกติเพิ่นขายโลจักบาทนะคะ
อันนี้บ่รู้
เพิ่นก็สิยกให้แล้วเนาะเพิ่นเอาเอาไปไว้พุ่นก่อนก็ได้ปลาย่อย
ครับ
ปลาอั่นปลาบึกเนี่ย อืม เฮ็ดจั่งใดกินเนาะเฮาเฮาก็บ่เคยคั่วบ่เคยเฮ็ดปลาบึก น่ะพี่น้อง มีอั่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังเด็ดๆคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า เอ็มก็บ่เคยกินบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้เด้แม่นเบิดบ่รึมีแต่น้ำแข็งนำ
อันนี้ แม่นเบิดน้ำแข็งละลายเบิดแล้วนี่
ป๊าดแต่อันนี้ก็หลาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบัดนี้เอ็มก็สิได้มาคั่วปลาซอยในอ้น แกะเอาแบ่งกันเลยเฮาสิเอาปลาหยังแกสิคั่วปลาใด
เอาตัวใหญ่ดีกว่า จะเอาตัวน้อย
บัดนี้ให้เจ้คั่วปลาขาวติ
แม่ จะเอาตัวน้อยไป
อืมงานเข้าแล้วบัดนี้พี่น้อง บ่แล้วง่ายเด้อนี่จ้ะ บ่ต่ำกว่าสามโลเนาะเท่าที่เบิ่งนี่อันนี้
ประมาณสามโลเนี่ยสามโลสี่โล
บัดนี้อัน เบิ่งอันแม่นอิหยังไต แขกๆอยู่นี่ <laughs> อย่าทางพี่ก็แม่นปู บ่อึดต่อวัตถุดิบหน้าฝน
กล้ามโครงบักใหญ่เลยพี่น้อง
ปูกำโคงอันนี้พ่อเอามาให้เด้อจ้ะ พู้นน่ะปูใหญ่ เอาเอาไว้นี่ก่อนเฮาเอาเรื่องปลาก่อนเพราะว่าปลามันสิเน่าก่อนเนาะ
สิเน่า
ฟ้าวคั่วฟ้าวเฮ็ด คั่วใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วมื้อนี้มันครึมๆเนาะแดดมันบ่มีมื้อมีแดดก็จั่งสิเอาออกตากแดด
แม่น นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ด แดดเดียวคือกันเอาเอียบไว้ถ้าทอดกรอบ ไว้ถ้าทอดไว้ถ้าปิ้ง
อ่ะ ลุย เดี๋ยวสิพาพี่น้องคั่วแล้วเอาอ้นจัดการก่อนเดี๋ยวจะไปหาเตรียมมีดเตรียมเขียงก่อน
งานใหญ่เลยพี่น้อง มามาครับมาผมเตรียมมาก่อนแล้วนี่
นี่ปลาบึกตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมันใหญ่คักโพดเขียงเฮามันน้อย ก็เลยตัดครึ่ง แล้วก็ตามหาเส้นขาวมันก่อน นี่อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้สองเส้น เบิ่ง เราสิเอาออกได้บ่ อืม นี่เริ่มโผล่มาแล้ว นี่มืนเนาะ เดี๋ยวเอาไม้ เอาไม้ตะเกียบพันออกเอา <laughs> คืออิหยังสักอย่าง ออกมาแล้ว เนี่ยจ้ะ เส้นยาวๆ เอาออกจากไม้ก่อน อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ครึ่งหางเลยนี่ ทีแล้ว ยาวส่ำพี่ละ เดี๋ยว อันนี้ก่อนนะ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนี่ออกมาแล้ว ถ้าดึงได้ก็บ่ต้องเอาตะเกียบ บ่ต้องเอาไม้พันก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่อยๆดึงออกมาแบบนี้ โอ้โห ยาวส่ำกันเลยนี่สองเส้น คือมันจะมีอยู่สอง สองด้านของเนื้อปลา เห็นบ่เนาะ นี่ค่ะ เส้นคาวของปลาบึก เพิ่นเอิ้นเส้นคาวบ่